ครับเราก็กลับมาพบกับรายวิชาเสริมสร้างค่านิยมประชาธิปไตยและธรรมาภิบาล เรามักจะคุ้นหูคำเหล่านี้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยเองก็ดี หรือธรรมาภิบาลเองก็ดีนะครับ ประชาธิปไตยเนี่ยตามหลักความหมายที่ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นได้ให้ความหมายว่าการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน อันนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานในทางรัฐศาสตร์หรือในทางรัฐะที่ทุกท่านต้องรู้ ในส่วนของธรรมาภิบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีส่วนร่วม ความคุ้มค่า ความโปร่งใส ความรับผิดชอบอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ มันก็จะเป็นข้อบ่งชี้ของลักษณะของการเสริมสร้างประชาธิปไตยและธรรมาภิบาล แต่กระบวนการของการเสริมสร้างประชาธิปไตยเนี่ยครับ มันจะต้องเสริมสร้างตั้งแต่การกล่อมเกลาปลูกจิตสำนึก ตั้งแต่เป็นเยาวชนจนถึงเข้าสู่วัยรุ่น และจนสู่วัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่รากฐานการเสริมสร้างค่านิยมประชาธิปไตยเนี่ยรู้ซึ้งและตระหนักได้ดี รวมถึงบวกกับในเรื่องของธรรมาภิบาลด้วย ไม่ว่าเป็นนิติธรรมคุณธรรมโปร่งใส มีส่วนร่วมคุ้มค่ารับผิดชอบ เข้ามาอยู่ในตัวของเยาวชน เข้ามาอยู่ในตัวของประชาชนของไทยเราแล้วเนี่ยครับ นั่นยิ่งทำให้รากฐานทางประชาธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยย่อมแข็งแรงมาก แล้วในเรื่องของการมีคุณธรรม ความโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยตรวจสอบได้หมดครับ เพราะนั้นคนในยุคใหม่เนี่ยก็จะเป็นเจนที่จะชอบมีเหตุและผล และก็มีการตรวจสอบแสดงความบริสุทธิ์ได้ ฉะนั้นแล้วการเสริมสร้างค่านิยมประชาธิปไตยกับธรรมาภิบาลจึงต้องควบคู่กันไป จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งสุดโต่งไม่ได้ทั้งคู่ต้องขนานซึ่งกันและกันนะครับ เป็นการคานอำนาจตรวจสอบซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับในเรื่องของกรณีตัวอย่างของประเทศไทยเราที่เราเห็นเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าความไม่พอใจในเรื่องของทางการเมืองการบริหารประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นมีการออกมาเรียกร้องอยู่บ่อยแต่เรียกร้องอย่างไรล่ะให้มันถูกต้องตามหลักของประชาธิปไตยและยืนบนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาลนะครับ เพราะนั้นผมก็จะเกริ่นไว้ว่าวิชาเหล่านี้มันเป็นวิชาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตทุกอย่างต้องมีกฎกติกา แต่กฎกติกานั้นก็ต้องเป็นไปด้วยความยุติธรรมและก็เป็นธรรม คราวนี้เมื่อผู้เรียนเรียนแล้วเนี่ยเราจะทดสอบผู้เรียนว่าผู้เรียนเนี่ยอยากจะได้แต่สิทธิหรือผู้เรียนจะต้องรู้หน้าที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปติดตามรับชมรับฟังและก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้กันถึงจะประเมินออกมาได้ว่าเรารู้จักเฉพาะสิทธิหรือเรารู้จักหน้าที่ด้วยครับ